รีวิว Ford Mustang เสน่ห์แห่งพลังและอารมณ์ที่ยากจะปฏิเสธ เมื่อพูดถึงรถสปอร์ตที่เต็มไปด้วยคาแรคเตอร์และมีเอกลักษณ์โดดเด่น จนทำให้ผู้คนจดจำได้ตั้งแต่แรกเห็น ชื่อของ Ford Mustang มักปรากฏขึ้นในใจของคนรักรถแทบทุกคน Mustang ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถเท่านั้น แต่เป็นสัญลักษณ์ของเสรีภาพความดิบแบบอเมริกันและความคลาสสิกที่สืบทอดกันมาหลายทศวรรษ รีวิวนี้จะพาคุณสัมผัสเสน่ห์ของ Mustang ที่ทำให้หลายคนหลงใหลไม่เสื่อมคลาย ตั้งแต่วินาทีแรกที่ Mustang ปรากฏตรงหน้าคุณจะรู้สึกถึงพลังและความดุดันผ่านเส้นสายตัวถังที่เฉียบคม กระจังหน้าอันเป็นเอกลักษณ์และไฟหน้าแบบเลดที่ให้ความรู้สึกเฉียบคมราวกับสัตว์นักล่ากำลังจ้องเหยื่ออยู่ Mustang ไม่ได้พยายามเป็นรถที่เรียบหรูหรือเน้นภาพลักษณ์สุภาพ แต่เลือกจะเป็นตัวของตัวเองสื่อสารถึงพลังความเร้าใจและความสนุกแบบไม่ปรุงแต่ง ห้องโดยสารของ Mustang ยังคงรักษากลิ่นอายความคลาสสิก แต่ผสมผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว เบาะแบบสปอร์ตให้ความรู้สึกกระชับพร้อมรองรับแรงจีเวลาคุณกดคันเร่งอย่างมั่นใจพวงมาลัยหนักแน่นกำลังดีให้ feel การควบคุมที่ใกล้ชิดราวกับคุณกำลังเป็นหนึ่งเดียวกับรถ มาตรวัดดิจิทัลปรับแต่งได้เพิ่มความรู้สึกทันสมัยขณะเดียวกันก็ยังถ่ายทอดอารมณ์ของรถอเมริกันสปอร์ตไว้อย่างครบถ้วน แต่สิ่งที่ทำให้ Mustang โดดเด่นอย่างแท้จริงคือขุมพลังและเสียงเครื่องยนต์ที่ชวนขนลุก ไม่ว่าจะเป็นรุ่น EcoBoost หรือ V8 GT ทั้งสองแบบต่างก็มีเสน่ห์ของตัวเอง EcoBoost ให้ความรู้สึกคล่องตัวประหยัดกว่าแต่ยังคงแรงกระชากที่สนุกส่วน V8 คือหัวใจของความเป็น Mustang อย่างแท้จริงเสียงคำรามจากท่อไอเสียที่ดังกระหึ่มชวนให้หัวใจเต้นแรง พร้อมแรงม้าจำนวนมากที่ตอบสนองอย่างดุดันทุกครั้งที่คุณแตะคันเร่ง เวลาคุณพา Mustang ลงถนนจริงความสนุกเริ่มต้นขึ้นทันทีการเร่งแซงทำได้แบบไม่ต้องลังเล ตัวรถมีความมั่นคงดีแม้จะมีกลิ่นอายความดิบตามสไตล์ muscle car แต่เทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นระบบควบคุมการทรงตัวและโหมดการขับขี่ที่ปรับได้หลายแบบ ช่วยให้ Mustang ขับง่ายและสนุกกับทุกระดับประสบการณ์ ตั้งแต่มือใหม่ที่อยากสัมผัสพลัง ไปจนถึงนักขับที่ชินกับรถแรงๆ เสียงเครื่องยนต์ที่กระหึ่มยิ่งเพิ่มความรู้สึกพิเศษทุกครั้งที่สตาร์ท ในเมืองอาจทำให้หลายคนเหลียวมอง และบนถนนโล่งๆเสียงนั้นจะทำให้คุณยิ้มอย่างควบคุมไม่ได้ Mustang คือรถที่มีชีวิตจิตใจ ในมุมของผู้ขับขี่มันสื่อสารและทำให้ทุกการขับกลายเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจ ด้านการใช้งานจริงแม้ Mustang จะไม่ใช่รถที่เหมาะสำหรับทุกสถานการณ์ เช่นการจอดในที่แคบหรือการขับในเมืองที่รถติดมากๆ แต่เมื่อเทียบกับรถสปอร์ตหลายรุ่น มันยังนั่งสบายกว่าและขับทุกวันได้จริง ภายในมีพื้นที่เก็บสัมภาระพอสมควร และวัสดุภายในก็พัฒนาขึ้นอย่างชัดเจนในรุ่นใหม่ๆ ทำให้ Mustang ไม่ใช่แค่รถสำหรับออกทริปแต่ใช้ในชีวิตประจำวันได้แบบไม่อึดอัดจนเกินไป สิ่งสำคัญที่ทำให้ Mustang เป็นรถที่หลายคนหลงรักคือ อารมณ์ ที่มันมอบให้เป็นรถที่ไม่พยายามเป็นอะไรที่เหนือจริง แต่มอบความสนุกความดิบและความเป็นตัวของตัวเองแบบตรงไปตรงมา ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ให้ความเร้าใจทุกครั้งที่ขับ ให้ฟีลลิ่งที่แตกต่างจากรถญี่ปุ่นหรือยุโรป Mustang คือคำตอบที่ชัดเจน สุดท้าย Mustang คือรถที่คุณไม่ได้เลือกเพียงเพราะตัวเลขแรงม้าหรือออปชั่น แต่เลือกเพราะความรู้สึกเพราะมันเป็นรถที่ทำให้ผู้ขับยิ้มได้จริง และเป็นประสบการณ์ที่ยากจะหาใครมาแทนที่ได้